สวัสดีค่ะเพื่อนๆครับพบกันอีกเช่นเคยค่ะวันนี้พรมีหนึ่งเคล็ดลับมาฝากเพื่อนๆค่ะ ในหัวข้ออยากทำออนไลน์ทำไงดี ค่ะ นะคะก็คือ เราเปลี่ยนความกลัวเนี่ยให้เป็นความกล้า ค่ะ ถ้าเราไม่กล้านะคะเราจะอยู่ที่เดิมค่ะ เมื่อไหร่ก็ตาม ที่เราตัดสินใจแล้วก็ลงมือทำนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะอย่าไปเปรียบเทียบกับคนอื่น นะคะเมื่อไหร่ก็ตามที่เราตัดสินใจกล้าที่จะลงมือทำเนี่ยค่ะเราจะได้รับเขาเรียกว่าจะได้ผลลัพธ์ใหม่ๆเสมอค่ะ เคล็ดลับสำหรับพรวันนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พรด้วยนะคะอาจจะมีประโยชน์กับใครหลายๆคนค่ะนะคะ บอกไว้เลยว่าทุกคนที่ออกหน้ากล้องเนี่ยค่ะทุกครั้งที่เราออกหน้ากล้องนะคะจะมีบางคนที่ได้ประโยชน์เสมอค่ะแล้วคลิปหน้าเจอกันใหม่บ๊ายบาย